คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับ แนวทางลาวพัฒนานะครับของเซียนลุนนะครับ มาแล้วเด้อนะครับ วันที่4พฤศจิกายนนะครับ เด่น 8 กับ 0 นะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วแบบด่วนๆมาแล้วเด้อนะครับเนาะ นะครับของแนวทางนะครับเซียนลุนนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ 8338 เด้อนะครับ วันนี้ นะครับก็ไปตามมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่รอคอยนะครับเนาะที่รอคอยนะครับเนาะ สำหรับ FC ท่านใดที่มีโชคมีหมานกับเซียนก็อยากมีค่าน้ำชากาแฟก็นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับเลขบัญชีนะครับเนาะที่แอดได้เลยนะครับ นะสำหรับแนวทางของเซียนลุนนะครับมาแล้วนะครับ นะวันที่ <coughs> 4 นะครับขอโทษขออภัยเด้อนะครับ4พฤศจิกายนนะครับนะอีกไม่นานก็จะสิ้นปีแล้วครับเนาะจะปีใหม่แล้วนะครับเนาะ FC นะครับเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับเนาะ ขอให้ร่ำขอให้รวยกันนะครับมาดูซิว่าเซียนจับคู่ให้ตัวใดกันบ้างนะครับเนาะ ตัวไหนกันบ้างนะครับ 08 95 04 นะครับ 48 18 30 นะครับ 05 28 นะครับ FC 93 20 85 29 นะครับเนาะ แล้วก็มี 3 ตัวด้วยนะครับ FC นะครับ 895 028 นะครับขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปังเด้อ528 นะครับแล้วก็085 085 นะครับก็ขอให้เข้าขอให้เข้านะครับเนาะ3ตัวตรงไปเลยนะครับ FC สำหรับแนวทางนะครับของเซียนลุนนะครับ มาแล้วนะครับปล่อยให้กับ FC ได้ติดตามนะครับเอาไปจัดซื้อ รัฐบาลลาวกันนะครับ สองทุ่มครึ่ง นะครับ สองทุ่มครึ่ง ขอให้เฮงขอให้ปังนะครับขอให้แตก3ตัว2ตัว นะครับ ขอให้แตก2 3ตัวไปเลยนะครับ FC นะ3ตัวมี4คู่นะครับ FC นะครับมี4คู่ นะครับก็มี895 028 528แล้วก็085นะครับเนาะ นะครับ ตัววงกลมระบาดนี่ ตายแล้ว ตัววงกลมไม่รู้แล้วบาดนี่พี่น้องเอ้ย นะครับ ลืมเอาตัววงกลมออกมาน้ำนะครับแม่พี่น้อง FC เฮ็ดจังไดระบาดนี่ เฮ็ดจังไดนะพี่น้องเอ้ย
ทำไมทุกคน
ถึงคิดได้ ตัววงกลมนะครับของเซียนนะครับเนาะเอาแนวทางนะครับของลาวพัฒนาเซียนลุนนะครับ FC ทุกคนทุกท่านก็ใช้วิจารณญาณ นะครับในการรับชมด้วยนะครับเนาะ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ มี08นะครับ95 18 05นะครับ28 85 93นะครับเนาะ FC นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เนาะ เซียนลุนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันจะออกตัวใดเด้อนะครับ FC นะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ นะตัวที่เซียนชอบก็วงกลมไว้ให้นะครับเนาะ นะวงกลมไว้ให้ก็มี08นี่ครับ08 95 05 28 85 93แล้วก็18นะครับเนาะ เซียนชอบตัวที่วงกลมไว้เด้อนะครับ FC นะก็ออกได้หมดทุกตัวนะครับออกได้หมดทุกตัว นะครับ นะตัววงกลมไม่วงกลมมันก็ออกได้เบิดนะครับเนาะ บางทีเซียนก็วงกลมผิดนะครับเนาะ นะก็ให้ ไว้เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะนะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับเซียนรุ่น 1167 นะครับ เด่น 8 0 จับคู่ให้ 80 08 95 04 04 เด้อ มันเป็น 64 เด้อ FC 04 48 18 30 05 28 93 20 85 29 จับ 3 ตัวก็มี 8 895 028 528 แล้วก็ 085 จำนอง พาม่วนนะครับ 0625397669 นะครับเนาะเบอร์ดีเบอร์เดิมนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับเนาะไม่ว่าจะเลขบัญชีของเซียนนะครับเซียนลุนนะครับเนาะหรือว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะนะก็ฝากกดติดตามฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆคลิปเด่นๆนะครับเนาะเราแนวทางลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์นะครับแล้วก็ฮานอยมัดรวมนะครับเนาะนะแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะฮานอยมัดรวมของเราก็ปล่อยทุกวันนะครับของเซียนกทมนะครับเนาะทางด้านเซียนกทมจะปล่อยทุกวันนะครับนอกจากมวยไทยนะครับรัฐบาลลาวนะครับแล้วก็ยังฮานอยนะครับฮานอยปล่อยทุกวันนะครับ นะสำหรับของเซียนกทมนะครับฮานอยปล่อยทุกวันนะครับเนาะใครชอบก็ไปตามนะครับไปดูนะครับไปเข้าชมเบิ้งนะครับเนาะ ขอ ช่องแอดจำนอง พาม่วนนะครับเนาะนะครับฮานอยมัดรวมนะครับของเซียนกทมนะครับเนาะนะเข้าทุกวันนะครับนะ บอกได้เลยว่าเข้าทุกวันนะครับ เนาะ วันนี้นะครับวันนี้นะครับวันที่3นะครับเนาะ เมื่อวันที่3ก็เข้า72 92แล้วก็42นะครับเนาะนะเข้าไป3เลยนะครับเนาะมี72 92แล้วก็42นะครับเนาะแค่นี้เราก็ได้กับข้าวแล้วนะครับ FC สำหรับฮานอยมัดรวมนะครับเนาะนะฮานอยมัดรวมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางคือเก่านั่นแหละนะครับเนาะเอาวันนี้ก็ให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับเฮงๆปังๆนะครับร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะนะร่ำๆรวยๆกันนะครับขอให้ถูก3ตัวแตกของเซียนรุ่นหรือว่า2ตัวบน2ตัวล่างของทุกเซียนนะครับเนาะหน้าที่แอดได้ลงไว้นะครับเนาะนะครับก็เป็นแค่แนวทางนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีเข้ามีหลุดก็แล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนสวัสดีครับ